ที่รักเขาได้ซื้อ
เอาพอจะกลับมาแล้วขอกลับก่อนนะ
โอเคพรุ่งนี้เจอกัน
ทำไมเขามาอีกแล้วอ่ะ พวกเธอสองคนวันๆอยู่ด้วยกันทำอะไรกันเนี่ย
ฉันเคยบอกกับเธอหลายครั้งแล้วนะ หงเขาเป็นเพื่อนสนิทของฉัน
จะสนิทแค่ไหนเขาก็ผู้ชายป่ะ นี่เธออยู่บ้านเธอใส่เสื้อแบบนี้เนี่ยนะ
ก็ฉันอยู่ในบ้านนี้ ปกติฉันก็ใส่แบบนี้ป่ะ พี่คิดไปเองหรือเปล่า ตัวเองคิดไปเองแล้วมาว่าคนอื่น น่ารำคาญ
โถ่เว้ย เชอวันนี้อากาศเย็นอ่ะ ดื่มอะไรอุ่นๆหน่อย นี่เธอซื้อเสื้อใหม่เหรอ
ไม่ได้ซื้อ นี่เสื้อของหง เขากลัวว่าฉันหนาว เขาก็เลยเอาให้ฉันใส่อ่ะ
ตอนเช้าผมบอกให้คุณใส่เสื้อเยอะหน่อย คุณไม่ฟัง แต่ที่คนอื่นพูดอะกลับฟังเขา
เออน่านี่เธออย่าน้อยใจได้ไหม อ่ะ ฉันซื้อน้ำหอมมาฝาก
นี่คิดยังไงซื้อน้ำหอมให้ฉันล่ะ
หงใช้น้ำหอมยี่ห้อนี้ตลอด ฉันชอบกลิ่นนี้ ฉันก็เลยให้หงซื้อมาให้อันหนึ่งอ่ะ
หงหงหงในใจเธอมีแต่หงใช่ไหม
นี่ทำเป็นบ้าอะไรของเธอเนี่ย
เราสองคนใช้ชีวิตร่วมกัน แต่คุณพูดถึงแต่ชื่อผู้ชายคนอื่น แล้วคุณเคยคิดถึงความรู้สึกของผมบ้างไหม
ฉันเคยบอกคุณหลายครั้งแล้วนะ ว่าฉันกับหงเป็นแค่เพื่อน คุณจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณ
ได้ เพื่อนสนิทใช่ไหม
วันนี้เพื่อนๆที่อยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนกันหมดเลยนะ ทุกคนสั่งเต็มที่เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ
ได้เลย ครับผมได้ครับได้ครับ เชอ มานั่งนี่สิมา อ่ะ
มานั่งนี่เลย
โทษนะที่มาสาย
นี่ผมได้สั่งไข่เยี่ยวม้าให้คุณแล้วนะ
นี่เธอยังจำได้เหรอว่าฉันชอบกินไข่เยี่ยวม้า
นี่เธอร้อนไหมเดี๋ยวฉันเทน้ำเย็นๆให้เธอกินนะ
ผู้หญิงคนนี้คือใครอะ ตั้งแต่เข้ามาคุยกันไม่เกรงใจฉันเลยนะเห็นฉันเป็นอากาศหรือไง
อ๋อ โทษที ฉันลืมแนะนำอ่ะ เพื่อนสนิทของฉันเอง เพื่อนสมัยเรียนม.ต้นอ่ะ เมื่อก่อนพวกเราสองคนเล่นด้วยกันบ่อยๆความสัมพันธ์ดีมากเลยนะ
พอแล้วเดี๋ยวภรรยาเธอก็เข้าใจผิดหมดหรอก
เธอเรียกผู้หญิงคนนี้ว่าเพื่อนสนิทเหรอ
คุณก็เรียกเพื่อนของคุณว่าเพื่อนสนิทไม่ใช่เหรอ อย่าอารมณ์เสียดิ เดี๋ยวเพื่อนๆเขาก็ตกใจกันหมดหรอก
เธอเป็นสามีของฉันนะไม่ใช่สามีของเขา คนตั้งเยอะตั้งแยะ ให้เกียรติหน้าฉันหน่อยสิ
ผมก็แค่ทำแบบที่คุณเคยทำ นี่คุณจะโวยวายอะไร นี่กูทนไก่หมอนี่มานานแล้วนะ เป็นแค่มึงมาทนแป๊บเดียว มึงทนไม่ได้เหรอ เราไปกันเถอะ
นี่เธอกลับมาเลยนะกลับมาเลยนะ